ก็ขอให้เจริญพรสาธุชนทุกท่าน ก็พบกันอีกเช่นเคย กับรายการพบพระอินทร์ คุยกับพระอินทร์ วันนี้ มีเรื่องจะมาเล่า เนื่องจากวัดของพระอาจารย์เนี่ยที่ชื่อว่าอาสมบัณฑิตารามเป็นสำนักนะกำลังจัดตั้งเป็นวัด แต่เรื่องการจัดตั้งนี่ก็ถือว่าลำบาก นะถ้าในพุทธกาลเนี่ยปัจจุบันนี้เป็นวัดเป็นสำนักไปแล้วเพราะมีการปฏิบัติธรรมมาแล้ว ประมาณ สามสิบกว่าคอร์สสามสิบกว่าครั้ง นะมีญาติโยม ทั่วๆไปนะเกือบทั่วประเทศนั่นแหละจะว่าไปก็มาปฏิบัติ นะทำเจริญกรรมฐานกันนะ วันก่อนได้คุยกับโยมท่านหนึ่งนะ บอกว่าโอ้กระผมนี่มาทำบุญได้แต่จะให้มาเข้ากรรมฐาน มาภาวนาเจ็ดวันเนี่ยเห็นทีจะเป็นไปไม่ได้นะ เพราะว่า ทำบุญเนี่ยมาแป๊บๆเดียวนะ จังหันเสร็จถวายจังหันเสร็จภัตตาหารเสร็จก็กลับ อันนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ทำได้ แต่จะให้มาเจ็ดวันปฏิบัติเจ็ดวันมากินนอนอยู่นี่เจ็ดวัน เป็นไปไม่ได้แน่ๆนะเพราะว่า มาอยู่วัด นะมาปฏิบัติถือศีลภาวนาอยู่วัด ไม่มีใครช่วยผ่อนรถนะ พระสงฆ์ก็ช่วยผ่อนรถไม่ได้นะถ้าพระช่วยผ่อนรถได้เนี่ยกระผมจะมาภาวนาเลยนะ นี่พระอาจารย์ก็แจ้งไปว่าโอ้ อย่าว่าแต่ช่วยผ่อนรถเลยโยมพระสงฆ์เนี่ยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย ช่วยผ่อนรถผ่อนบ้าน ช่วยทำเสน่ห์ให้เป็นที่รักกับคนทั่วไปได้ด้วยนะ อย่ามองตื้นๆนะถ้าเรามองตื้นๆเราก็จะเห็นตื้นๆก็เราไม่เห็นด้วยปัญญาว่านะ จากนั้นก็แถลงแจกแจงความไปอีกนะ ปกติเงินผ่อนรถต่างๆนะ โยมหาเงินได้เท่าไหร่นะรายได้โยมมีเยอะเหลือเฟือพอที่จะผ่อนรถได้สบายๆแต่เนื่องจากมันรั่วไหลออกหนึ่งกิเลสมันพาออกไปนะ พาไปก็รูปรสกลิ่นเสียงทำให้ภาระจริงๆของชีวิตก็คือค่าบ้านค่ารถค่าเลี้ยงดูพ่อแม่เนี่ยโดนลดอัตราส่วนลงไปอีกเรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังเพราะว่ามัวแต่นะไปจ่ายในส่วนที่เป็น นะความสุขส่วนตัวนะ ยกตัวอย่างง่ายๆในเวลาพระนะพระช่วยผ่อนรถได้นะ เวลาพระท่านช่วยผ่อนรถท่านก็บอกว่าหลังจากรับศีลห้าเสร็จท่านก็บอกว่าสีเลนะโภคสัมปทาเห็นไหมท้ายศีลศีลนำโภคทรัพย์มาให้นะ เนี่ยโยมแปลไม่ออกไม่ออกนะว่าพระช่วยได้ยังไงในการผ่อนรถผ่อนบ้านนะ เวลาพระท่านให้ศีลเนี่ยท่านก็บอกสีเลนะโภคสัมปทาเนี่ยตัวนั้นแหละคือ ศีลนำโภคทรัพย์มาให้นี่พระบอกแล้วนะนี่ช่วยผ่อนรถนะทีนี้ถ้าโยมถือศีลห้าไม่ครบโยมก็เงินพร่องไป ไม่พอผ่อนรถผ่อนบ้านนะ โยมฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะมัวแต่ได้รับวิบากกรรมจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคือความเจ็บไข้ได้ป่วยเสียเงินเสียทองไปการรักษา หรือว่าศีลข้อที่สองเนี่ยโยมลักทรัพย์คนอื่นเขาเสียเงินค่าคดีความและการอยู่ไม่เป็นสุข เนี่ยทำให้ผ่อนรถไม่สำเร็จ ผ่อนบ้านไม่สำเร็จ นะ และข้อที่สามประพฤติผิดลูกเมียผู้อื่นในการประพฤติผิดลูกเมียผู้อื่นต้องใช้กำลังสูงนะต้องใช้เงินเข้ามาช่วยมีการลักลอบมีการ ซุกซ่อนนะประพฤติผิดลูกเมียผู้อื่นเนี่ยไม่สบายเนื้อสบายตัวทำให้หาเงินหาทองแล้วก็ใช้ชีวิตมีลำบากพอเราสร้างศัตรูเพิ่มอีกทางหนึ่งก็เรียกว่าเมื่อผิดศีลใจก็ไม่ปกตินะใจที่ไม่ปกติก็หากินไม่ปกติผ่อนรถผ่อนบ้านก็ไม่ได้นะทีนี้พอมาคบกับพระเนี่ยพระบอกให้เลิกซะให้ถือศีลตั้งห้าข้อเนี่ยแสดงว่าพระช่วยผ่อนรถผ่อนบ้านเหมือนกันนะนิยมนึกดีๆนะ แล้วข้อที่สี่มุสานะมุสาบางทีทำไมเมื่อก่อนเราหยิบยืมเงินเขาก็ได้ง่ายแต่พักหลังทำไมหยิบไม่ได้อ๋อเราเคยผิดนัดเราโกหกเขาเนี่ยถ้าเชื่อพระแต่แรกถ้าคบกับพระแต่แรกนะไม่ผิดนัดไม่โกหกไม่ปลิ้นปล้อนมีสัจจะพูดคำไหนคำนั้นโยมก็จะ รบกวนคนอื่นได้ง่ายขึ้นพอมีเงินมีทองก็ใช้เขาให้ตรงนัดไปซะอันนี้ก็เป็นเป็นประโยชน์เป็นคุณต่อการผ่อนรถผ่อนบ้าน อันนี้แค่สี่ข้อนะถ้าศีลข้อที่ห้าสุราอันนี้ข้อหนักนะเพราะว่าศีลข้อหนึ่ง สอง สามนะเรียกว่ารักษากายให้ปกติอย่าให้กายไปทำชั่ว ส่วนนะข้อสามข้อสี่ นะส่วนข้อสี่อ่ะข้อมุสาเนี่ยรักษาวาจานะไม่ให้วาจามันชั่ว นะไม่พูดมุสาไม่พูดโกหกไม่พูดของไม่จริงอันนี้รักษาวาจาเราไม่ให้มัน นะวิปริตคลาดเคลื่อนไปนะส่วนข้อที่ห้านะศีลนะสุราเมรยมัชฌปมาเนี่ยก็คือศีลรักษาใจไม่ให้ใจมันบ้า นะทีนี้โยมนะไม่เลิกเหล้านะยังรื่นเริงอยู่ไม่เลิกเหล้าไม่ถือศีลต้องเสียค่าเหล้าวันละเท่าไหร่เอาเริ่มจากวันเท่าไหร่เบียร์วันละสองกระป๋องหรือวันละขวดแล้วแต่ รวมนะพระอาจารย์ดูนะจากประสบการณ์เนี่ยเราเสียค่าเหล้าประมาณวันเดือนหนึ่งนะรวมแล้วประมาณสัก ห้าพันถึงหมื่นหนึ่ง นะอันนี้กินเคสปกตินะห้าพันหมื่นหนึ่งเหล้าขาวไม่นับแต่ยังไงก็เสียอยู่ดีนะ ทีนี้นั่นแหละถ้าถือศีลปั๊บเงินที่เหลือเดือนละ นะเดือนจากดักค่าแต่งตัวค่าฟุ่มเฟือยต่างๆค่ากินเหล้ามายารวมเดือนละหมื่นช่วยผ่อนรถได้ไหมนี่ถ้าคบกับพระก็ช่วยผ่อนรถได้แต่ปัญญามันน้อยคำว่าปุถุชนปุถุภาษาบาลี แปลว่าหนาปุถุชนคือคนที่หนาด้วยกิเลสฉะนั้นเมื่อหนาด้วยกิเลสปัญญามันก็ไม่เกิดปัญญาไม่เกิดมันก็มองไม่เห็นว่าอะไรเป็นคุณเป็นโทษ ด้วยรูปปัญญาการรักษาศีลเนี่ยวันก่อนพระอาจารย์ไปบิณฑบาตนะเห็นเด็กคนหนึ่ง ระหว่างที่ยายตักบาตรอยู่ไอเด็กคนนั้นก็รื้อกระเป๋าตังยายมาหยิบแบงค์พันมาเขวี้ยงทิ้งแบงค์ห้าร้อยเขวี้ยงทิ้งโยนทิ้งหน้าบ้านเกลื่อนยายกำลังรับพรอยู่จะเอ็ดโยมก็ไม่กล้าเอ็ดก็ได้ ก็ได้แต่เฮ้ยทำท่าทางไปอย่าทิ้งอย่าฉีกกลัวยายกลัวโยมจะกลัวหลานจะฉีกทิ้ง นี่พอกลับมาถึงวัดก็ได้คุยกับนะท่านอาจารย์ฤทธิ์ว่าเอ๊ะทำไมเนาะเด็กมันถึงจะฉีกเงินทิ้งทั้งที่เงินมีค่านะ ก็ได้ความว่าเพราะเด็กมันไม่รู้ว่าเงินมีค่า มันก็เลยฉีกทิ้งเหมือนศีลเหมือนกันมีปัญญาน้อยเหมือนเด็กไม่รู้ว่าศีลมีค่าคุ้มครองชีวิตเป็นปกติโยมก็เลยไม่รักษาศีลอุปมาเหมือนเด็กน้อยถ้ามันรู้ว่าแบงค์พันนั่นแหละซื้อนมซื้อขนมให้มันได้เยอะมันไม่ฉีกไม่ทิ้งหรอก เนี่ยเรื่องปัญญานี่ลึกซึ้งนะปัญญาพุทธเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งมากนะถ้าเรามองผิวเผินผิวเผิน เสพทีวีบ้างด้านอกุศลกรรมต่างๆนะเห็นพระหรือเห็นพระสงฆ์ที่ท่านพยายามจะเป็นสงฆ์อยู่เราก็เห็นโอ้นั่นทำไม่ดีนี่ทำไม่ดีเราก็มีความเสื่อมในใจตัวเองแต่ศาสนาสัจธรรมต่างๆตั้งอยู่เหมือนเดิม นะถึงโลกแตกความจริงก็ไม่แตก แต่ทีนี้ความเสื่อมเพราะการเห็นผิดของคนเรานั่นแหละทำให้ไม่อยากปฏิบัติธรรมนะก็เอาง่ายๆพอสบายใจลูบๆคลำๆนะ นิดหน่อยๆนะพอกันเหนียวไปนะกันเหนียวคือกันตกนรกไปนะอันนี้ลองนะเปลี่ยนใจลองทำใหม่ดูสิไอ้เจ็ดวันที่มาภาวนาเนี่ยมันพลิกชีวิตเลยนะนะที่อาสมบันติตารามเนี่ยพระอาจารย์ภูมิใจอย่างหนึ่งช่วยให้โยมมีความสุขกันหลายคนนะช่วยสร้างดวงตาให้โยมกันหลายคนถือว่า อยากจะมาให้มากันมาปฏิบัติกันมาจะบอกวิธีช่วยผ่อนรถให้นะผ่อนรถผ่อนบ้านแค่นั้นไม่พอทำให้ชีวิตมีความสุขจากเคยทะเลาะเบาะแว้งกับสามีภรรยาลองมาสิจะไปยากอะไรเจ็ดวันจะเป็นจะตายอะไรเงี้ยเจ็ดวันเนี่ยนะมาดู แล้วจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างคุ้มค่านะถ้ามาแต่หัวรุ่งคือมาแต่เด็กก็จะใช้ชีวิตที่เหลืออย่างมีความสุขถ้ามากลางคนแล้วก็เหลืออีกครึ่งวันเราก็ใช้ชีวิตที่มีความสุขนะถ้ามาปลายๆเนี่ยอย่างน้อยๆไม่ตกอบายหรือจับพลัดจับผลูไปเข้ามรรคผลนิพพานได้เลยอันนี้คือเรียกว่าประโยชน์ของภาวนานี่โดยความก็พูดกับโยมอย่างนี้แหละแต่ไม่ได้พูดเยอะกว่านี้อันนี้มาขยายความให้กันฟังนะกันฟังก็เนี่ยว่าจริงๆแล้วพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยช่วยผ่อนรถผ่อนบ้านช่วยให้สมัครสมานสามัคคีในครอบครัวอยู่ที่ว่าปัญญาโยมนะมันหนาไหมมันปุถุปุถุชนไหมถ้ากิเลสมันเป็นปุถุชนหนาด้วยกิเลสมันก็เข้าถึงปัญญาได้ยากอันนี้ให้จำอย่างนี้นะลองนึกดูเอา อย่าไปสนอย่าไปบางทีคนที่สงสัยใน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระอาจารย์ก็เคยคิดนะเอ๊ะไม่ยากอะไรเราสงสัยว่าเกลือมันเค็มน้ำตาลมันหวานมันหวานจริงไหมเราจะบ่นว่าไม่หวานเราไม่มีอะไรเราหวานในโลกนี่แค่หยิบชิมดูมันจะไม่ยากอะไรล่ะก็แค่มาปฏิบัติธรรมดูนะปฏิบัติธรรมดูที่นี่ดูลองมาดูนะ เกิดมาครั้งหนึ่งต้องผ่านคอร์สปฏิบัติธรรมของอาสมบัณฑิตาราม ไปที่ไหนมาแล้วแต่ร้อยเอ็ดยิยาสมุทรต้องมาจบที่นี่เท่านั้น นะการันตีนะรับปะผุซ่อมชีวิตมันเป็นยังไงมามาซ่อมกันที่นี่ นะเดี๋ยวซ่อมให้ นะ เอานะนี่ก็เรื่องของการปฏิบัติธรรมและความสำคัญในการปฏิบัติธรรมที่ว่าโยมว่าติดทางโลกอยู่ติดภาระภาระนู่นภาระนี่แล้วก็วันนี้ก็แค่นี้แหละเจริญพร